เป็นแผนภูมิแท่งแสดงจำนวนผู้ชมรายการโทรทัศน์ในช่วงเวลาต่างๆ ซึ่งจะแบ่งเป็นช่วงอายุนะครับ แท่งแรกก็คืออายุน้อยกว่า 15 ปี แท่งที่ 2 ที่เป็นสีขาวๆนะครับ แท่งที่ 2 ที่เป็นสีขาวๆก็คือตั้งแต่ 15 ปีถึง 30 ปี ส่วนแท่งที่มีจุดเล็กๆด้านในนะครับ ก็คือกลุ่มคนที่อายุมากกว่า 30 ปี โจทย์ถามอะไร ข้อนี้วัดว่าเด็กดูแผนภูมิแท่งเป็นไหม จากแผนภูมิช่วงเวลาใดมีจำนวนผู้ชมรายการโทรทัศน์ที่มีอายุตั้งแต่ 15 ปีขึ้นไปนะครับคำว่า 15 ปีขึ้นไป 15 ปีขึ้นไปนะครับ ก็คือ 15 ปีถึง 30 ปี แล้วก็ 30 ปีขึ้นไปนี่ก็รวมด้วยนะเพราะว่า 15 ขึ้น 80 ปีก็ได้นะครับก็คือเราจะไม่ยุ่งกับคนที่อายุน้อยกว่า 15 นั่นเอง ก็คืออย่าไปดูแท่งแรกครับ อย่าไปดูแท่งแรก ให้ดูแท่งที่ 2 กับแท่งที่ 3แท่งที่ 2 กับแท่งที่ 3 แท่งที่ 2 กับแท่งที่ 3 โอเค นี่คือกลุ่มคนที่อายุตั้งแต่ 15 ปีขึ้นไปแน่นอน แท่งแรกเราจะไม่มองนะครับ ถ้าเด็กมองเป็นก็รับ 5 แต้มไปเลย เอาละ มานับจำนวนกันนะครับ มาดูช่วงเวลาแรกนะครับ มองที่ปลายปากกาชี้นะครับ ตรงนี้ 25 นะครับ ส่วนตรงนี้ 20 25 กับ 20 ตรงนี้ 45 นะครับ 45 คนที่เขาถามนะ ต่อไปดูตรงนี้ครับ 30ต่อไปดูตรงนี้ 10 นะครับ รวมกันก็จะเป็น 40 คน ต่อไปดูตรงนี้ ตรงนี้ 15 นะครับ มองยังไง มองที่ซ้ายมือตรงนี้นะครับ 15 ต่อไป 15 กับ 20 นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น 35 และสุดท้ายครับ อันนี้ 15 นะครับ ดูจากตรงนี้เลย 15 รวมกับ 25 นะครับ 15 กับ 25 เป็น 40 เพราะฉะนั้นมากที่สุดก็คือ 45 ครับ ช่วงเวลานี้นะครับ ซึ่งตรงกับตัวเลือกที่ 1 โอเค รับ 5 แต้มเป็นที่เรียบร้อย